ครับพี่แก้วพี่ตุลครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้กำลังตื่นเต้นเรื่องสึนามินะครับอ่าภาคสองนี่พี่แก้วบอกว่ามันกว่านี้อีกใช่ไหมครับตื่นเต้นนะโอ้ยิ่งกว่านี้อีกอ้าวอย่างนั้นเชิญเล่าต่อเลยครับ
สวัสดีครับ โอ้ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นจริงๆเลยครับ ครับ ก็หลังจากที่ลงมาจากเขานะครับ ผ่านเขา
อืม
ก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรแล้วเพราะตอนนั้นเสียงเสียงวอของเจ้าหน้าที่ไปด้วยวุ่นวายวุ่นวายหมดเลย จนไม่รู้อะไรที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
ก็กลับมาที่โรงแรม เพื่อจะมากระเป๋า กลับมาที่โรงแรม เอ้าไอ้ไอ้ม้าหินที่เรานั่งกินกาแฟมื้อเช้าเนี่ยอยู่นู่นเลยถนนข้ามอีกร้อยกว่าเมตร ผมบอกเอ้ยนี่มันอะไรกันเกิดขึ้นอะไรน้ำยังกระชอกอยู่ดูกลับไปที่กระเป๋าเขาบอกกระเป๋าได้ย้ายมาที่ล็อบบี้หมดแล้วของทุกคนเราไปรับกระเป๋าที่ล็อบบี้แต่ตอนนั้นก็ชุลมุนวุ่นวายอยู่นะฮะทั้งฝรั่งทั้งอะไรที่เรานั่นมาก็กลับไป
เออ อืม อืมอืมครับครับ อืม อ่าอ่า ครับ
ร เราโชคดีที่ไม่ได้นอนบ้านที่ติดชายหาด
ก็มี อ่าโชคดีโชคดี
อืมอืมอืม
ถ้าดะ นอนหลังที่ติดชายหาดแล้วก็
ครับ โอ
อื้อฮือ
้
ในนั้นรู้สึก
โดนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับนอกนั้นก็มีแต่ความรู้สึกว่าทุกอย่างมันมันรู้สึกมีความ
อืม อืม
เอ่ออะไร
ชุลมุนวุ่นวายอืม
ชุลมุนเหมือนเหมือนเหตุการณ์ในหนังเลยนะอะไรเกิดขึ้นก็ยัง
หนีตายอะพูดง่ายๆทุกคนก็หนีตายอ่ะ
เอ่อยังยังยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเป็นเพ่ออะไรถามใครเขาก็ไม่รู้เพราะชาวบ้านเขาจะไม่รู้สึนามิอะไรรู้แต่ว่าน้ำมา
อืม เหรออ๋ออ๋อใช่ใช่บ้านเราครั้งแรกในในใน
ครับ ผมก็รู้จักสึนามิครั้งแรกนะฮะในชื่อ
ประวัติศาสตร์นะ ในรอบเป็นพันปีด้วยซ้ำบ้านเรานี่ไม่เคย
ครับ เสร็จแล้วก็
รู้เรื่องนี้มาก่อน
ผมไปเห็นสิ่งหนึ่งที่มีชีวิตอยู่ตรงนั้นอาจารย์รู้แล้วว่าถ้าว่าถ้าเรานั่งอยู่ถ้ากินกาแฟอีกถ้วยหนึ่งแน่นอนโดนแน่ๆ
อืมครับ อืมนั่นเหรอ
โดนแน่ๆแล้วก็
<laughs> เออรอดหวุดหวิดเหมือนกันแหละ <laughs> เออ
แล้วไม่ใช่ว่า <coughs> ไม่ใช่ว่าอยากจะหนีนิสัยผมอะไรมาอยากอยากอยากเข้าไปดู
อืมอืมอืม อืมอืม อยากอ่าอ่า
อยากเข้าไปชนน้ำอยากพวกนี้นะ
ครับครับอืมอืมอืม
นิสัยเป็นคน
อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรอะไรเกิดขึ้นนะอืมอ่าอ่า
เอ่อก็คงไม่หนีแน่ๆ เพราะคิดว่าคงคงที่เราไม่รู้
อืม ครับ
สิ่งหนึ่งที่มีชีวิตอยู่นะคือแมวครับ
อืมอืม
แมวสองตัว
อืม
นอนอยู่บนฟูกโอ้เขาก็เขาก็คงตกใจนะแต่เขาสัตว์คงเป็นอย่างนั้นเรื่องสัตว์เขาจะรู้อะไรได้ดีมาก
อืม อืม
ตอนนั้นมาเอาของเสร็จแล้วเขาไม่รู้จะไปไหน
ครับ
ก็ยังไปไม่ถูกนะไปหาโรงแรมก็ไม่มี
อืม
ก็ไปยืนอยู่บนเขานะพอลองตอนนั้นก่อนนะ
ไม่ ๆ ตอนนั้นเขาหนีกันค่ะ
ครับ
ทุกคนเขาไม่อยู่แล้วค่ะ ทุกคนเขาก็วอ
อืม
ๆ
อ่า
ทุกคนต้องหนีขึ้นเขา
หนีขึ้นเขาหมดเลย
ใช่ค่ะ
ขึ้นเขาใช่
อืม
หนีขึ้นเขาหมดเลย
อืม
ก็ไปเจอแหม่มคนหนึ่งแล้วแหม่มใช่ไหมชาว
อ่า ชาวสวีเดน
ชาวสวีเดน
อืม
เขากวดกอดขวดน้ำนะบิดเลย
อ๋อ
บิดแล้วก็นิ่งมองไปที่ทะเลผมก็เอ๊ะ
อืม
ตั้งนานอยู่เขาเป็นอะไรวะเนี่ย
อืม
คือเขาช็อกอ่ะ
ครับครับ
ผมก็เอาไงดีผมก็ต้องโทษนะอาจารย์
อืมครับ
ก็ค่อยประคอง
อืมอืมอืม
แค่นั้นนะน้ำตาเขาร่วงเคลาะร้องไห้เลยก็บอกให้อยู่เขาบอกสามีน้องสาวและแฟนสามี
อ๋อ อ๋อ อืม
อะฮะ
หายไปต่อหน้าต่อตาเขาถึงจ้องทะเลนะฮะเขาถึงจ้องทะเลผมก็ได้ด้วยความเสียใจเนาะแล้วเขาก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
โอ้โฮ อื้อฮือ โอ้โฮ อืม
ดังนั้นเราก็ต่างคนช่วยเหลือกันไม่ได้เลยต่างคนเอาแต่
ไม่
อืมๆๆครับใช่ๆอืม
ตัวเองรอดนะครับเราก็ได้ทำได้แค่นั้น เขางั้นเขาก็ใส่ชุดเกงในนะ
อ้อโอ้โฮ
ชุดว่ายน้ำอยู่เลย
ชุดว่ายน้ำอยู่ทั้งมี
โอ้โฮ
ค่ะ
รอยช้ำรอยฟกอะไรเต็มไปหมดมีรอย
โอ้โฮ ดีนะหนีรอดมาได้เนาะอื้อ
ครับแต่
ๆใช่
ฮือ
สามีกับน้องสาวแล้วก็
ยังไม่เจอ ก็ไม่รู้ว่าจะ
ยังยังไม่เจอคือ
อืมครับ
อยู่ไหนหรือว่า
คือไม่รู้อยู่ไหนหรือว่าจะรอดไม่รอดอะไรไม่รู้แต่เขารู้ว่ามันหายไปในจุดรูปที่สอง
อืมๆๆครับๆอื้อฮืออืม
ทีนี้เรา จากบนเขาลงมาเราไปไหนต่อนะกลับกลับไปหาที่พักใช่ไหม
ไม่ไม่เราก็ไปคือเขาจะต้องวอบอกกันเรื่อยๆค่ะ
อืมๆ
ว่าเดี๋ยวมันจะมาอีกลูกนะมันจะ
อ่าเดี๋ยวมา
อา
มาอีกนะ
อีกมาอีกลูกครับ
ๆอืม
ไม่
จนกระทั่งเย็นนะ
เราก็กลับไปที่โรงแรมไปดูโอ้ว่ามันเสียหายแค่ไหน
อืม ๆ ๆ
ข้าวของอะไรเนี่ยในถนนนะคะจากชายหาดหรืออะไรเต็มถนนหมดเลยค่ะ
อืม อ้อ
อ่าก็คือ
ตอนนี้เราขับรถอ่ะ
อือฮึ
อ่าเสร็จแล้วก็อ่า ไม่รู้จะไปไหน
อืม
ใช้คำว่าไปไหนไม่ถูกจะกลับก็กลับไม่ได้
ครับ ครับ อืม
อ่า อ่าไฟฟ้าก็ดับ
ใช่
อื้อฮือ
อ่า ทุกอย่างหยุดหมด
อืม
น้ำมันก็หมด
โอ้โฮ
น้ำมันก็จะหมดนั่นนะครับ
อืม
ร้านร้านที่ไปทานข้าวเมื่อวานน่ะ
ไม่มีติดต่อใคร
อืม
ก็โดนฮิตไปหมด
โอ้โฮ
ก็มีคนเสียชีวิตในนั้นนะครับ
ค่ะ
อือ ๆ ๆ
ทีนี้ทาง
โชคดีว่าเรามีผู้ใหญ่
อ่า
อืม
ผู้ใหญ่แบ่งเขาเขาเขาบอก
เวลาเราเรา
ครับ
จะกินข้องกินข้าวเออเขาก็ทำอาหารมา
อืม ครับๆ
อ่า
แล้วเราต้องหนีขึ้นเขาไปอยู่
อืม อา
จะไปจะไปนอน
ไปอยู่
ครับ
จะไปนอนบ้านเธอเลยจะไปนอนบ้านเขา
ที่เล้าไก่
อืม
ก่อนไปกินข้าวบ้านเขา
ใช่
อืม ๆ
หนามมาหนามมาก็เพ่นกันนี่ <laughs> เพ่นกันกินข้าวกินข้าวยังไม่อิ่มเลย
<laughs> เออ เหรอเออ <chuckles>
อะไร after shock ไง
อืม
มาอีกแล้วน้ำล่ะ
กำลังคิดว่าโอ้สงสัยได้นอนบ้าน
ๆมาระลอก สองระลอกสาม
แล้ว
เขา
ไปเรื่อย ๆนะ
มาเรื่อย after shock เราก็
ใช่
อืม ๆ
นั่งกินข้าวอยู่บ้านแกก็น้ำไหลขึ้นมาไม่กินแล้วเพ่น
อืม
น้ำมาน้ำมาโอ้โห
ขึ้นรถ เพ่นขึ้นรถไปนะครับ
ขนกระเป๋าใส่รถอีก
อืม อืม ขับ
เพ่นขึ้นไปบนเขาเนี่ยแก
ขับรถขึ้นเขาต่ออีกอืม
แกก็พาไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมก็บอกว่าเอ้ยโทรศัพท์ก็เริ่มบอก
เป็นสวนเขาอะเลี้ยงไก่อะ
เป็น เลี้ยงไก่ตีแกเลี้ยงไก่ตี
อืม ครับ โอ้โฮ
ก็ เอ๊ะไงดีแล้ว
งี้บ้านผู้ใหญ่ก็ไม่เหลือสิงี้
ก็
บ้าน
โดนสึนามิ
คือคือ ไม่ไม่เชิงอะยังไม่โดนเพราะเป็นตึกแถวตอนแรกเรากะจะไปนอนที่นั่น
อ้อ อ๋อ ๆ ครับ ๆอืม
เสร็จแล้วก็ไม่ได้เดี๋ยวน้ำมาอีก
อ้อ
ต้องขึ้นเขาขึ้นเขาปุ๊บเขาเลี้ยงไก่
อืม
เราก็เขาก็ทำกระพงข้าวไปทานที่นั่น
อืม ครับๆ
สรุปคืนนั้นเราต้องนอนที่เล้าไก่เรานอนในรถ <laughs> นอนใน
เหรอ โอ้โฮ
อ่า
รถเลย
อื้อฮือ
ตุนนอนในรถใช่ไหม
อันนี้เขาไปแย่งที่นอนของ
อืม ๆ
ไอ้ที่คนคนงานพม่า
คนงาน
<chuckles>
อ่า ก็
อืม
ปัญหาเยอะนะฮะที่ที่เหตุการณ์ฉุกเฉินเพราะไม่มีใครช่วยกันได้และไม่มีใครฟังใคร
ครับๆอืม ๆ ๆ อืมๆ ครับ
นะครับ คืนนั้นผมไปนอน โอ้โหถึงรู้ว่าไก่เวลามันขันมันเป็นซีรีส์เลยนะ
อื้อฮือ
ไอ้ตัวหนึ่งก็หัวหน้ามันมันผมก็ไปมึงขันทำไมกันนักกันหนาววะกูก็จะหลับเลยเออไอ้ตัวหน้าโดดขึ้นมาปึ๊กปึ๊กกลางคืนมันคงตกใจคนไปอยู่มันเยอะโอ้ยโอ้โอ้
อืม อืม
อะไรมันไล่เป็นซีรีส์เลยสี่ร้อยตัวมันขันนะกูบอกโอ้โหอะไรมัน
<laughs> มันขันไล่คนนะ <laughs>
ขันมัน ไล่เป็นตัวรับขานกันไปเลยบอกอะไรของนักหนาววะมึงหยุดได้ไหมก่อนจะจบนะเอาสักพักหนึ่งเสร็จแล้วเงียบสักพักหนึ่งไอ้หัวโปเนี่ยโดดปึ๊กปึ๊กปึ๊กเอาอีกแล้ว
อืม <laughs>
<laughs> ไม่ได้หลับได้นอนเขานอนในรถ
อืม
ปิกอัพเนาะรถปิกอัพ
ใช่
อืม
ก็กลับลงมาก็ยังมีปัญหากันอยู่เช้าวันนั้นนะฮะยังมีปัญหากันอยู่ก็เลยเกิดปัญหาเรื่อง
อืม
วิทยุไม่ แบตเตอรี่ก็หมดเพราะไฟ
อ้อ
ไฟ
ไม่มี
อ้อโอ้โฮ
มันดับ
น้ำมันก็เติมไม่ได้เพราะปั๊มอ่ะผมก็ต้องมานั่ง
ชาร์จไม่ได้โอ้
manage ให้วิทยุให้ใช้ทีละทีละวอ
อืม อืม
โทรศัพท์
อืม
โทรศัพท์เนี่ย
ต้องต้องต้องดับ
ให้ใช้ทีละคน
อืม ๆ
ดับไว้ก่อน
ครับ
คืนนี้หมดแล้วใช้แชร์กันใช้
อืม
แบ่งกันใช้อย่าทุกคนอย่าใช้
ครับ อืม
เพราะทุกอย่างเนี่ยเราไม่รู้แบตเตอรี่หมดแล้ว
ต้องเซฟให้สุด อื
save ให้เหลือสุดท้ายเดี๋ยวไว้ที่สำคัญที่สุด
มๆๆ ครับ
ในกรณีฉุกเฉิน
ครับอืม
นะครับน้ำมันก็ไปรถคันเดียวกันรถอื่นจอดไว้
อืม
save น้ำมันไหมเพราะเราไม่มีน้ำมันเราต้องเป็นอย่างนี้นะครับคือคือไม่มีผู้นำ
อืมอาๆ <chuckles> โอ้ อืมใช่ต้องช่วยกันวางแผนอืมอืมครับ
และไม่มีใครวางฟังใคร ต้องพูดแบบนี้เลยบอกโทรศัพท์มีทุกเครื่องดับ
อืม
ตอนนั้นยังไม่มี
ไว้หมด
LINE นะ
อืม
อืม
นะ
ดับไว้แล้วก็
ไม่มียังไม่มีฮะไม่มีครับ
ยังไม่มี LINE ค่ะ
อ่าแล้วก็โทรไปบอกเพื่อนฝูงบอกโทรไปบอกให้โทรมาเบอร์นี้เบอร์เดียวทุกคนเบอร์ก็ไม่ใช่มีเยอะแยะแต่ว่าเท่ากลุ่มที่เราอยู่
อืมอืม ครับ อืมอืมใช่ใช่
ก็โทรศัพท์ก็หมดทุกคนจริงๆเพราะไฟน้ำมันก็จอดรถไว้ที่สูงแล้วไปทีละคัน
อืม โอ้โห อืม
จะได้ save ไป
ครับ
ไว้นะครับอันนี้คือสิ่งนี้
ครับ
แล้วก็กลับมาถึงก็กลับไม่ได้
วันรุ่งขึ้นก็กลับมาก็ โอ้โฮ แย่งกัน เพราะว่าต้องนั่งเรือข้ามฟาก
อืม
เรือเฟอร์รี่
ใช่
ตอนแรกเขาไม่ให้ข้ามนะ
โอ้แล้วรถคนก็เยอะค่ะ
ตอนเหมือนชุลมุนในหนังต้องรู้ใคร
ค่ะ
อืม
เป็นใคร
เหมือนเหมือน
ยาว
อ่า
ไททานิกก็แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้เหมือน
กันนะ
ใช่
เลยครับเหมือน
ดูดูไททานิกก็แล้วกัน
ๆ ๆ ๆ
ยิ่งกว่าเพราะเหตุการณ์นี้มันเป็นเพราะไงเพราะว่ามันมันมันไททานิกมันยังสร้าง
อ่าอ่าอืม มันยาวยาวนานกว่าไททานิกนะมันสถานการณ์มันยาวนานกว่าไททานิกอืม
ยาวแล้วก็ทุกคนต่างกินฝรั่งเองก็จะต้องกลับบ้าน
ใช่
อืม
ทุกคนก็พยายามติดต่อกันสายการบินไทยก็บอกให้ฝรั่งขึ้นก่อนผมบอกเฮ้ยไม่ใช่
อืม อืม
ไม่ กว่า
ฝรั่งหรือไทย
จาก จากท่าเรือนะ กว่าจะมาถึงสนามบินน่ะโอ้โฮแย่งกันรถ
แย่งกันขึ้นเรืออีกอืม
รถติดคนเยอะ
ทุกอย่าง
โอ้โห
มาก
เหมือนเหมือนในหนังอ่ะผมว่าพอๆกับยูเครนยุคนี้นะ
มาถึงสนามบินนะ โอ้แน่น
โอ้โห
เขาต้องแจกอาหารกล่อง
อืมคนก็
เพราะว่าเครื่องก็ต้องสลับให้ใครสำอะไร
อ่า
อืมไม่รู้ยุ่งไปหมด
อืมครับ
มาถึงสนามบินผมก็โทรหาเพื่อนคนที่ไปรับผมเนี่ยชื่อประวัติสุขวิพัฒน์เนี่ยนะเขาเป็นรอง
อืม อืม
รอง อยู่ที่จังหวัดกระบี่
อืม ตกตกลง
แต่ละเขาไปถามว่าเอ้ยมึงอยู่
ยัง
มันบอกบาม
ยังพ่อโทรทีหลัง
ก็โทรทีหลังนะ
อ๋อ
กูไปตามหามึงที่วัดกูรู้ว่ามึงตายโอ้โหดูมันพูดดิตามหาโรงพยาบาลไม่ว่าตามหาผมแต่อันนี้ในช่วงเหตุการณ์
เขาไม่รู้ไปหาที่ไหนไงนะอืม
ครับคือช่วงเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะทำทำให้รู้ว่าการจัดการบริหารพวกนี้ผมไม่ได้โทษภาครัฐนะเนื่องจากเราไม่ยังไม่มีการจัดการบริหาร
เขาก็สงสัยไปก่อนอืม เราไม่มีประสบการณ์เราไม่มีประสบการณ์อืม
ไม่มีแล้วครับสวุ่นวุ่นวายกันหมดจนอะไรไม่ถูกแม้ก็การขนส่งอะไรต่างๆก็เหมือนไปงานวัดทั่วไปข้าวก็มาแจกงานวัดไม่มีการจัดการที่ดีอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ผมว่าภาครัฐตอนนี้ก็น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นแล้วล่ะครับ
สึนามินี่ อืม ครับครับ อืม ครับครับ อืม ครับครับ
ที่เข้าไปช่วยเหลือ
อืม
ก็ มีจุดจุดหนึ่งที่เรา ซึ่งผมเองเชื่ออย่างหนึ่งว่าที่ผมรอดได้เนี่ยก็จากบุญบารมี การไหว้พระสวดมนต์ที่ สามหมื่น
อืม
ฟุต
ครับครับอืมอืม
อยู่บนเครื่องบินเนี่ยนะฮะก็เป็นผมใช้ประจำเมื่อเดินทางต่างประเทศก็ขอ
ครับครับ
อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขอพรจากท่านถ้าเราเดินทางไปประเทศไหนก็แล้วแต่ที่มีเหตุการณ์ฉุกเฉินพวกนี้ก็มีหลายครั้งในต่างประเทศก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนั้นเราก็รอดพ้นแคล้วคลาดจาก
อืม อืม ครับครับอืม ครับผมครับ
จากพวกนี้
อ่า
เป็นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมเลยนะครับไม่ไม่ไม่ผมก็เลยบอกอยากอยากให้ทุกท่านได้คิดถึงว่าเรื่องพวกนี้
ครับครับ ใช่ใช่ครับ อืม
อ่าสิ่งพวกนี้มีจริงถ้ามีโอกาสได้ไหว้พระสวดมนต์นึกถึงทำจิตให้สงบนึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ยมีจริงครับในประเทศไทยสยาม
ตอน ใช่ใช่ ครับ ครับ
เรามีจริงๆครับ
ความเชื่อความศรัทธานะครับ
เป็นพลังครับเป็นพลังเป็นพลัง
อ่ามีพลังใช่แม้แต่ห้องห้องพระนะห้องทำงาน ของพี่พี่แก้วที่รีสอร์ทนี่ก็โอ้ยังกับกุฏิพระนะพระเต็มเลยเข้าไปข้างในเนี่ย <laughs> เออ
คือ ครับพระทั้งหมดเนี่ย
อืม
ผมไม่ได้เป็นผู้สะสมนะเนื่องจากว่าเราไปทำบุญแล้วก็ท่านให้มา
<coughs> ครับ อืม ครับ
ท่านก็ให้มาก็เต็มอยู่ก็ไปแจก
ตอน ตอนนี้ที่หน้ารีสอร์ทก็ยังสร้างพระอีกนะ
ครับ
ค่ะ
สร้างพระนาคปรกใช่ไหมครับพี่อืม
ครับพระปกองค์นี้ก็มีมีคือผมที่เกิดวันเสาร์นะครับขอโทษทีถ้าจะเป็นไง
อืม ครับ
ผมก็อยากสร้างพระนาคปก มาไว้ที่วังพญานาคเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
พระนาคปกนี่ตั้งใจสร้างที่วังวังพญานาค
อืม ครับ
ที่เราสร้างขึ้นมา แต่นี่ผมก็ไม่รู้จะหาพระที่ไหนมาหลายคนก็เอามารูปนู้นรูปนี้ซึ่งซึ่งก็ไม่ไม่ใช่ไม่ชอบนะก็ดีทุกองค์แต่ยังไม่ได้เลือก
อืม ครับครับ ครับครับใช่ใช่อ่า
จนกระทั่งเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นรองผู้ว่าจังหวัดอุทัยใช่ไหมไปญี่ปุ่น อ่า เขาก็ถ่ายรูปส่งพระมาให้ดู เฮ้ยสนใจไหมเนี่ยพระองค์นี้ในนี้เขาเขียนว่าเป็นพระแกะสลักหินองค์แรกของโลกนะเป็นพระนาคปกเฮ้ยที่ชอบนี่ใช่เลยก็ส่งมาให้ผมดู
อืม อ๋อ อืม
นะครับถ้ามีโอกาสจะให้อาจารย์ได้ดูนะ
อืม
ผมก็ เออก็แปลกดีนะเพราะว่าไม่น่ากลัว เพราะ
อันนี้เราเราจะเอาไว้บทเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ที่ที่พี่แก้วเคยประสบมากับตัวเองนะครับ
ครับครับครับ ครับ ครับ
แม้แต่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็นะมีมีเข้าฝันอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าซื้อไม่ได้ใช่ไหมที่เคยที่เคย
โอ้ถ้าเป็นสมัยนี้เป๊ะโป๊ะเลย
<laughs> ซื้อออนไลน์ <laughs> เออตอนนั้นขนาด
ไม่ใช่เข้าฝันค่ะ
พี่ปิ๊ก
เขาคิดเองค่ะ
มาบอกเลยอ๋อคิด
เขาคิดเองค่ะ
sixth sense เลยใช่ไหมเออเออ
ใช่ค่ะ คือ คือเกิดเหตุการณ์
ตรงเป๊ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น
เจ็ดตัวตรงนะสมัยนั้นนะรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
หก
หกตัวแหละอ๋อโอเค
ค่ะ ๆ คือ คือ อ่ามันมีเหตุการณ์
เจ็ดตัวเจ็ดตัว
เฮ้ย ก็ สองสามหก สามหกสี่ ไง
อ๋อครับโอ้แม่นนะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคเออยังจำตัวเลขได้ดีเลยโอ้โหเป๊ะเลยอ่ะโอ้โห
ใช่ๆจำได้จำได้จำได้
แล้วเราถูกไหม
เพราะว่า ฮะ
เราเราถูกไหม
อืม
ก็ ก็ถูกแค่ แค่ใต้ดินน่ะ มันไปซื้อไม่ได้อา
อ่าถูกสามตัวท้ายอืมมันมันหาซื้อ
อ๋อครับ รู้สึกคุณเก็บเงิน
ครบหกตัวไม่
ไม่ได้
ไปเลยใช่ไหม
ได้นะโอ้โห
ผมรู้สึกจำไม่ได้เพราะบอกเงินไปไหนนี่นี่นี่
สุดยอดสุดยอดนี่แหละคือพี่แก้วนี่มีสามารถสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสถานที่นี่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ นะเอาไว้ค่อย เข้าไปในบทเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ที่พี่แก้วเคยประสบมานะครับเราค่อยไปเล่ารายละเอียดกันนะครับต้อง ขอบคุณพี่แก้วพี่ตุลครับที่มาช่วยรายละเอียดให้ฟังนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับดีใจดีใจอาจารย์มา ได้สนทนากัน
ตื่นเต้นมากครับผมฟังก็ตื่นเต้นแล้วก็ทำให้เรานึกถึงภาพนะครับ
ครับ คุณตุล
เดี๋ยวก่อน ไม่ต้อง
นะต้องขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับ
ไม่ต้องที่หลัง
นะมีเรื่องสนุกสนุกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ นะก็ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ